สวัสดีค่ะ ช่อง YouTube ผ้าไหมสุรินทร์กับไกด์แพทมาแล้วจ้า มาให้ชมโฉมหน้าเผื่อบางคุณผู้ชมที่เพิ่งรับชมใหม่คุณย่าคุณยายจากภาคเหนือ ภาคใต้ ภาคกลาง ภาคตะวันตก ภาคตะวันออก หรือว่าคนไทยในต่างแดนทั่วโลกยุโรปแล้วก็ทุกทวีปเลยค่ะ Thank you so much for watching me from many country โอ้โห ดีใจประทับใจสุดเลยค่ะ ไกด์แพทจะบอกคุณผู้ชมว่านะคะไกด์แพทอยากช่วยเหลือทุกคนที่เดินทางมาช้อปปิ้งตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์ไม่ได้ไงคะ จึงนำมาโพสต์ลงช่องอาจจะสีหลากหลาย หรือว่าแปลกลาย หรือว่าไม่เคยคุ้นไม่เคยอะไร ก็เพราะว่าไกด์แพทไม่ทราบว่าคุณผู้ชมชอบสีอะไรอะไรจึงเป็นการส่งมานะคะ คลิปนี้นะคะเป็นราคาพิเศษ เพราะว่าตอนนี้บรรยากาศของโควิด -19 นี้นะคะ คือเดินทางได้ทั้งประเทศไทยเหมือนเดิม แต่ว่าบรรยากาศเงียบเหงาร้านพันธมิตรอีกร้านหนึ่งที่ ขอใช้พื้นที่ไกด์แพทได้นำมาประชาสัมพันธ์แล้วก็โปรโมทเพื่อให้คุณผู้ชมได้ช้อปปิ้งผ้าไหมแท้ทอมือจากจังหวัดสุรินทร์มี2ตะกอและ3ตะกอในราคาพิเศษอันดับแรกคุณผู้ชม กดถูกใจ กดกระดิ่ง กดติดตามนะคะ กดติดตามแล้วกดไปซ้ำคำว่าติดตามเนี่ยแหละค่ะ จะเกิดอะไรคะ เวลามีการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆคุณผู้ชมจะได้ช้อปปิ้งทันนะ เพราะมีบางท่านช้อปปิ้งไม่ทันนะคะ แล้วก็จดเบอร์นี้ไว้ 0812571709 เบอร์นี้แหละค่ะ คุณผู้ชมจะได้ช้อปปิ้งตลอดปีตลอดไป ถ้าไกด์แพทยังทำงานอยู่ในเรื่องของการดูแลผ้าไหมต้องบอกนะคะว่า 1 ไม่ใช่กูรูผ้าไหม เป็นมัคคุเทศก์อาชีพผู้นำความ เพลิดเพลิน ผู้นำผ้าไหมแท้ทอมือส่งถึงบ้านท่านเท่านั้น อาจจะไม่ได้รู้จักลายทั้งหมดแต่ทุกผืนคือผ้าไหมสุรินทร์ถ้าเกิดว่าบอกผิดลายผิดอะไรไปต้อง กราบขออภัยไม่ใช่กูรู แต่เป็นผู้ที่นำผ้าไหมส่งถึงมือท่าน ทุกผืนคือผ้าไหมแท้ทอมือที่คัดมาจากผู้ที่ ไกด์แพทให้เขาเป็นกูรูคือคัดมาแล้วไกด์แพทถึงเลือกมาเพราะฉะนั้นรับประกันได้ว่าทุกผืนเป็นผ้าไหมแท้ทอมือจากจังหวัดสุรินทร์เดี๋ยวเราไปชมผ้าไหมในคลิปนี้นะคะ ราคาเบามากแล้วก็ปกติการทอผ้าไหมจะเป็น สมัยก่อนจะเป็นไหมบ้านเส้นพุ่งเส้นยืนนะคะ แต่ปัจจุบันทำเป็นอาชีพจึงใช้ไหมบ้านนำไปปั่นเป็นไหมจุนเพื่อให้ทอง่ายขึ้นจะได้ไม่ขาดง่าย เพราะมันจะเป็นตะปุ่มตะป่ำแต่คลิปนี้นะคะ มีชาวบ้านนำมาฝากจากร้านเป็นไหมบ้านในเส้นพุ่งในผืนไหน คุณผู้ชมก็ช้อปปิ้งได้ว่าจะมีเป็นขี้ไหมอยู่ในผืนผ้านั้น เพราะนั่นคือมนต์เสน่ห์บางท่านชอบแบบนี้ แกแพทเลยนำมาฝากในคลิปนี้ เดี๋ยวไปชมกันเลยจ้า ชมผืนที่1ค่ะ เป็นผ้าไหมทอ2ตะกอที่คุณผู้ชมอยากได้คลิปนี้มาโปรโมทให้นะคะ ใครที่ชมในคลิปนี้และซื้อภายในวันนี้ ผืนนี้ไกด์แพทส่งฟรีนะคะ จากอาบน้ำยาแล้วก็ยังไม่เย็บริมนะคะไกด์แพท จะขายในราคา 1,550 บาทสำหรับการเย็บการอาบน้ำยา ค่ะมาชมผืนที่1จ้ะเป็นผ้าไหมทอ2ตะกอลายน้ำไหลนำมาให้ชมติ้งนองติ้งนองอีกแล้วใครไม่ทันนะคะมีผืนเดียวในคลิปนี้เป็นการนำไปตัดเป็นเสื้อ ตัดเป็นผ้าถุงสำเร็จก็ได้เลยน่าจะบอกให้มันสวยมากเลยเพราะว่าสีสดนะคะ นี่คือเสน่ห์ของลายน้ำไหลที่ให้คุณผู้ชมได้ช้อปปิ้งกันนะคะ นี่นะคะเห็นไหมคะเนี่ยนี่ขนาด2เมตรนะคะไกด์แพทจะไม่ขยายเยอะเพราะว่าเดี๋ยวผ้าไหมจะยับเพราะว่านี่อาบน้ำยาแล้วจ้าอาบน้ำยาเป็นการล็อกสีเบื้องต้นเป็นสีเคมีนะคะนำไปตัดเป็นชุดแสก เห็นไหมคะ ก็สวย แล้วนำไปตัดเป็นผ้าถุงสำเร็จเนาะ ตัดสำเร็จเสร็จแล้วคุณผู้ชมก็ นุ่งแบบนี้ไกด์แพทนุ่งให้ชมค่ะ เห็นไหมคะ งามบองามบอผ้าไหมสุรินทร์ ถ้าเกิดว่าชมเฉยๆก็กดถูกใจให้ด้วยนะคะ ดูนะ ไปชมลายใกล้ๆสำหรับเบอร์1ค่ะเป็นลายน้ำไหลนะคะเห็นไหมคะ นี่คือเอานำหัวหมี่มาทอนะคะต่อกันเห็นไหมคะเขาก็เล่นลวดลายเพราะฉะนั้น นี่ค่ะนี่คือเสน่ห์ของลายน้ำไหล จากจังหวัดสุรินทร์ทอ2ตะกอจะบางกว่า3ตะกอนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมนำไปตัดก็อัดกาว นะคะผืนนี้ราคา 1,500 บาทนะคะอาบน้ำยาแล้วถ้าเย็บริมเพิ่ม20 บาทเพราะไกด์แพท ช่วยให้ร้านค้าที่เขาเย็บริมมีงานทำนั่นคือจะไม่คิดเพิ่มถ้าคุณผู้ชมจะนำเป็นตัดผ้าถุงสำเร็จแล้วก็ค่าขนส่ง50 บาทแต่ใครที่ซื้อในวันนี้วันที่ถ่ายทำนี้นะคะวันนี้ภายใน3ทุ่มผืนนี้ผืนแรกนะคะไกด์แพทส่งฟรีให้เพื่อตอบแทนคุณผู้ชมที่เข้ามาชมคนแรกแล้วก็ได้เอฟผ้าไหมผืนนี้ไปสำหรับเบอร์1จ้าให้ไวให้ไวนะคะเบอร์อยู่ข้างบนค่ะทิ้งไว้ให้แล้วโทรแล้วก็ add ไลน์หรือว่า save แล้วก็ add ไลน์อัตโนมัติมาได้เลยจ้า ต่อไปเป็นเบอร์2ค่ะเป็นทอ2ตะกอไม่ค่อยเห็นนะก็เลยเลือกมานะคะเป็นขาวดำบอกคุณผู้ชมชอบเป็นโทนขาวดำที่ไม่ชอบเป็นลายโฮนะคะอันนี้เป็น2ตะกอแล้วก็ทอสอดริมนะคะผืนนี้เย็บริมระอาบน้ำยาแล้วนะคะพร้อมส่งค่ะ 1,650 บาทนะคะ ขนาด1 คูณ 2 เมตรสำหรับเบอร์2ค่ะเป็นลายขาวดำนะคะ นี่นะคะ เนี่ยทอสอดริมนะคะเดี๋ยวจะให้ไปดูใกล้ๆในกล้องนะคะ นี่คือเบอร์2ค่ะ เดี๋ยวนางแบบสินุ่งไหเบิงค่ะนี่คือเบอร์2จ้า <laughs> อากาศร้อนมากเพื่อคุณผู้ชมนะคะเนี่ยกว่าคุณผู้ชมจะได้ดูเนี่ยไกด์แพทตัดต่อถ่ายทำไฟส่องหน้า แล้วก็ เพื่อคุณผู้ชมได้เห็นลายชัดๆด้วยแล้วก็อยากให้เห็นหน้าว่าช่องนี้มีตัวตนนะคะไกด์แพทมัคคุเทศก์อาชีพ นะคะตัวจริงเสียงจริงนี่คือสี ดำขาวนะคะน่าจะเป็นลายลูกนกหรือเปล่าเนาะ ลูกออสหรือเปล่านะคะให้ชมนะคะ ให้ชม นี่คือ ทอสอดริมนะคะจะทำให้ผ้าไหมไม่รุ่ยนะคะ สำหรับเบอร์2ราคา 1,650 บาทอาบน้ำยาเย็บริมแล้วนะคะพร้อมส่งเลยจ้า ดูอีกทีนะคะดูอีกที สวยไหมคะ ดูอีกทีค่ะนี่คือเบอร์2จ้าไปเป็นเบอร์3ลายนางสนมเป็นลายโบราณค่ะเริ่มจำได้แล้วเพราะว่านางสนมนี้ก็จะมีการทอเป็น อะไรนะโฮอยู่ด้วยนะคะเป็น3ตะกอนะคะ นี่คือพิเศษตรงที่ว่าเขาใช้เส้นพุ่งเป็นไหมบ้านจึงเห็นขี้ไหมชัดเจนเพราะฉะนั้นใครอยากสะสมนะคะต้องบอกคุณผู้ชมนะคะว่าไหมบ้านทั้งพุ่งทั้งยืนส่วนใหญ่จะเป็นงานเก่าเก็บแล้วคุณย่าคุณยายเขาจะทอเก็บไว้นะคะแต่อันนี้ เขาใช้ไหมบ้านในเส้นพุ่งเส้นพุ่งก็คือที่ใส่กระสวยแล้วเราก็ใช้ฟืมกึ้งกึ้งใช่ไหมเส้นยืนที่มองเห็นเป็นยาวๆของหน้ากี่นั่นค่ะใช้เป็นเส้นยืนนะคะเป็นไหมจูนก็เป็นไหมแท้แต่ว่ามันจะทอได้เร็วกว่านะคะเพราะฉะนั้นผืน3นี้แกแพทให้ราคาพิเศษสุดนะ ติ้งนองติ้งนองเลย 1,750 บาท ส่งฟรีในราคานี้แต่ว่าถ้าเย็บริมก็เพิ่มอีก20 บาทเพราะว่าแกแพทไม่ได้เย็บริมเองให้คุณย่าคุณยายที่อยู่ข้างๆบ้านแกได้มีงานทำนะคะคุณผู้ชมได้ทำประโยชน์มากมายนะคะนี่คือลายนางสนมนะคะ นี่คือลายนางสนม นี่นางสนมขนาด1 คูณ 2 เมตรอาบน้ำยาแล้ว นะคะ สีท้องผ้าจะเป็น นี่แหละค่ะมีหลายสีนะ เดี๋ยวนุ่งให้ชมจ้า นุ่งให้ชมค่ะนี่คือ ลายนางสนม นี่นะคะจะเป็นสี สีออก เหลืองทองนะคะมีหลากสีนะคะ อยู่ในตัวคนจะสวยทุกผืนนะคะ 1,750 อาบน้ำยาแล้ว ส่งฟรี นะคะ คุณผู้ชมไม่เอาไม่ได้แล้วไกด์แพทขอเล่นโปร จนกว่าสินค้าจะหมดนะคะในคลิปนี้เนื่องจากว่าไกด์แพทช่วยเหลือร้านค้านะคะขอแค่ค่าน้ำมันนิดนึงโปรสุดๆให้แฟนคลับที่เพิ่งเข้ามาชมจะให้เห็นว่า ไหมบ้านนะคะ ไหมบ้านในเส้นพุ่งจะเป็นแบบนี้ จะเห็นขี้ไหมนะคะ เห็นขี้ไหมชัดเจน เพราะฉะนั้น บางท่านบอกว่าเอ๊ะทำไมมันไม่ เรียบร้อยมันตะปุตะปะก็คือเส้นพุ่ง เป็นไหมบ้านนะคะเพราะฉะนั้นผืนนี้บอกแล้วว่าโปรสุดๆแล้วนะคะ 1,750 บาท พร้อมส่งแต่ว่ายังไม่เย็บริมอาบน้ำยาแล้วนะคะสำหรับเบอร์3นี้ลายนางสนมจ้า ไปเป็นเบอร์4ค่ะ เป็น3ตะกอย้อมสีเคมีขนาด1x2 เมตรนะคะเป็นการทอใช้แบบ อะไรนะ ข้าวหลามตัดนะคะ เป็นลายข้าวหลามตัดท้องผ้าจะเป็นเม็ดมะขามนะคะ นี่ก็จะเป็นไหมบ้านในเส้นพุ่งทอ3ตะกอขี้ไหมชัดเจนเลยในการทอนะคะเพราะฉะนั้น ผิดข้างนะคะถ้าเห็นเป็นลักษณะเป็นโคม5แบบนี้หรือว่าดอกพิกุลมันจะอยู่ด้านล่างนะคะ ให้ความรู้คุณผู้ชมนิดนึง ไกด์แพทไม่ได้เชี่ยวชาญผ้าไหมนะคะแต่ว่าให้คุณผู้ชมที่มีโอกาสไม่มีโอกาสได้มาช้อปปิ้งจึงเลือกมาโพสต์จากร้านในพันธมิตรแม่ค้ามากมายในสุรินทร์นะคะแต่ว่าในคลิปนี้ไกด์แพทขอค่าทำงานนิดหนึ่งเนื่องจากว่าไกด์แพทอยากช่วยเหลือให้ทุกคนจึงราคาพิเศษสุดไม่มีมาแล้วนะคะ 1,750 บาทอาบน้ำยาแล้วอ่ะ เนี่ยดูนะ ดูนะจ๊ะเนี่ย อาบน้ำยาแล้วนะคะเบอร์4ค่ะ 1,750 บาท นี่นะคะ นี่นะคะเบอร์4จ้า เบอร์4นะคะ 1,750 บาทอาบน้ำยาแล้วส่งฟรีนะคะถ้าเย็บริม20 บาทนะคะเพราะว่าไกด์แพทให้แม่ค้าที่เขาเป็นช่างอยู่ใกล้ๆบ้านได้มีงานทำนะคะไกด์แพท ไม่ได้ต้องการแสวงกำไรจากการทำช่องนี้เพื่อสิ่งนี้แต่ว่าคุณผู้ชมอยากได้ไกด์แพทก็ช่วยเหลือนะคะ ช่วยเหลือโดยนำมาโพสต์แล้วก็แม่ค้าก็มีกำลังใจนะคะไกด์แพทก็ได้ค่าทำงานนะ ให้คุณผู้ชมเห็นนะคะ ว่านี่คือขี้ไหมในเส้นพุ่งสำหรับเบอร์4นะคะ นี่คือมือไงคะมือทอจึงเห็นเป็นอย่างนี้นะคะ นี่คือมือทอ นี่คือมือทอนะคะเพราะฉะนั้น สำหรับเบอร์สีนี้ สนใจทักมาได้ค่ะ เบอร์สี 1,710 บาทจ้า ต่อไปเป็นเบอร์ 5สำหรับผ้าไหม3ตะกอนะคะเนี่ยจับเลยว่าเส้นพุ่งเป็นไหมบ้านนะคะไม่ใช่ว่าผ้าไหมสุรินทร์เนี่ยไม่ใช่ไหมบ้านไหมพุ่งไหมยืนแล้วใช้ไม่ได้ผ้าไหมแท้ทอมือไหมจุนก็หมายถึงว่าเขานำผ้าไหมที่เป็นเส้นนะคะไหมบ้านไปปั่นเป็นอยู่ในเครื่องเพื่อให้มันทอง่าย นะคะเพราะฉะนั้นในนี้ไกด์แพทจะไม่ดราม่าเยอะนะคะเพราะว่าที่ได้มานี้จะเป็นไหมบ้านในเส้นพุ่งสำหรับเบอร์ที่บอกไปเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมไม่ต้องมีคำถามอะไรเยอะนะคือถ้าไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรกดถูกใจแค่นั้นเองไกด์แพทไม่ได้เป็นกูรูทางด้านผ้าไหมอำนวยความสะดวกเท่านั้นเน้นเลยนะเน้นเลยตรงนี้ก็เน้นเลยเบอร์5จ้ะ นะคะเบอร์5เบอร์5ท้องผ้านะคะ ให้ดู นะคะ ถ้าจะเป็นลักษณะแบบนี้คือจะอยู่ด้านล่างนะคะ นี่คือเบอร์5เบอร์5นะคะ เบอร์5ไกด์แพทว่า มันดูสวยดีอะ ลายโคมนะคะเป็นโคม เบอร์5นะคะ 1,700 บาท50 บาท ส่งฟรีแต่ว่ายังไม่เย็บริมนะคะถ้าเย็บริม20 บาทเพราะว่าเก็บเงินปลายทางก็มีค่าใช้จ่ายนะคะก็คุณผู้ชมเลือกเอาได้ ไกด์แพทตามใจคุณผู้ชมค่ะบางท่านไม่สะดวกในการโอนเงินนะได้หมด ได้หมดถ้าสดชื่นนะคะ นี่ค่ะ ก็แพทไม่รู้ว่าคุณผู้ชมชอบสีอะไรยังไง แม่ค้าให้เลือกมาแพทก็เลือกเท่าที่มันพอจะได้ก็เลยเลือกมานะคะไม่ซื้อไกด์แพทก็ส่งคืนแม่ค้า นะคะนี่คือสิ่งที่ไกด์แพทช่วยเหลือคุณผู้ชมนะคะเพราะว่าไกด์แพทไม่รู้ว่าคุณผู้ชมจะชอบสีอะไร นะคะ อันนี้คือไหมบ้านในเส้นพุ่งนะเส้นพุ่งที่เขาใส่ก็สวย นะคะเส้นยืนก็จะเป็นไหมจุนซึ่งก็คือไหมแท้ทอมือนี่แหละค่ะ เพราะฉะนั้นอันนี้โปรให้แล้วนะคะ เพื่อช่วยเหลือแม่ค้าเพราะว่ามันเงียบคุณผู้ชมก็สามารถ F ได้ในเบอร์ที่5นี้นะคะระหว่างถ่ายทำนี้ต้องบอกว่าอากาศร้อนมากแต่อยากให้คุณผู้ชมได้เห็นหน้าเห็นผ้าไหมชัดและได้คุยกันด้วยก็เลยเสียสละนะคะเบอร์5จ้า ผืนสุดท้ายมาไม่เยอะคลิปนี้เพราะว่าไกด์แพทอาจจะขายผ้าไหมตามร้านค้าจะได้ไม่สับสนเพราะว่าแต่ร้านค้าเนี่ยเขากำหนดราคาไม่เท่ากันแล้วก็ไกด์แพทไม่เน้นกำไรเน้นค่าทำงานการตัดต่อมีแรงในการที่คุณผู้ชมเข้ามาชมนะคะในคลิปนี้จึงพิเศษสุดนะคะเพราะว่าเส้นพุ่งที่หามาในเส้นผ้าไหมบ้านเนี่ยค่อนข้างจะยากแต่ไกด์แพทจะบอกว่าทุกผืนเป็นไหมแท้ทอมือนะคะไม่ใช่ทอเครื่องนะคะเป็นเบอร์สุดท้ายสำหรับผืนนี้ ผืนนี้ไกด์แพทให้ใช้คำว่าเป็นลายเชิงนะคะเพราะว่า เป็นการประยุกต์นะคะซึ่งเชิงก็คือเป็นต้นสนหัวใจนะคะเชิงต้นสนหัวใจและท้องผ้า จะเป็นม่วงนะคะ ม่วงกับบานเย็นนะคะ ม่วงกับบานเย็นเนาะใช้คำแบบนี้เป็นเบอร์6นะคะราคาเท่ากันก็คือ 1,750 บาทส่งฟรีแล้วก็ถ้าเย็บริมก็เพิ่ม20 บาทเพราะว่าไกด์แพทไม่ได้คิดตังค์ตรงนี้เผื่อพวกคุณผู้ชมจะนำไปตัดชุดนะคะสามารถตัดชุดแสกได้ เห็นนะ นี่นะคะสำหรับผืนที่6ค่ะมาไม่เยอะในคลิปนี้เพื่อให้คุณผู้ชมได้ช้อปปิ้งนะคะ นี่ เดี๋ยวนุ่งให้เบิงเดี๋ยวค่ะเด้อเบอร์6เบอร์6เข้ากับเสื้อตัวนี้เลย <laughs> เห็นไหมคะเบอร์6ที่ใส่หมวกนี่คือให้มันดูดีนะคะเพราะว่าทรงผมมันยับค่ะ อากาศร้อนก็เลยต้องไว้ผมเพื่อให้มัดได้นะคะนี่เห็นไหมคะ เบอร์6นะคะ 1,710 บาทส่งฟรี และอาบน้ำยาแล้วค่ะเพราะฉะนั้น ไปชมลายใกล้ๆในเส้นพุ่งเป็นไหมบ้าน ให้คุณผู้ชมดูนะแล้วคุณผู้ชมจะได้รู้ว่าไหมบ้านมันเป็นยังไงนี่คือ นี่แหละค่ะไหมบ้านเป็นลักษณะนี้เส้นพุ่งนะ ถ้าถามว่าแก้แพทเมื่อไหร่จะเอาไหมบ้านเส้นพุ่งเส้นส่วนใหญ่แล้วคุณย่าคุณยาย เขาจะทอเองแล้วเขาก็เก็บไว้ใช้แต่เมื่อวันใดที่คุณยายเขาไม่ สะดวกในเรื่องการเงินเขาก็จะปล่อยออกมาแต่อันนี้เป็นไหมบ้านในเส้นพุ่งนะคะขออนุญาตไม่ดราม่าคือมีแค่ไหนก็คือมีแค่นั้นแล้วก็เอามาขายลักษณะแบบนี้ไกด์แพทไม่ใช่กูรูผ้าไหมแต่อำนวยความสะดวกให้คุณผู้ชมที่เดินทางมาจังหวัดสุรินทร์ไม่ได้ได้ช้อปปิ้งไงจ้า เบอร์6ค่ะ เป็นยังไงคะอย่าลืม F มานะคะเพื่อคุณผู้ชมไกด์แพทยอมแต่งตัวสวยๆแบบนี้แต่งหน้าแบบนี้ใส่รองเท้าแบบนี้ให้คุณผู้ชมได้เห็นจะได้มีกำลังใจแล้วก็ดูสดชื่นถึงไม่ซื้อก็กดถูกใจให้ด้วยนะคะแล้วก็ F มาด้วยจ้า 0812571709 ขอบคุณที่ติดตามรับชมไม่ซื้อไม่เป็นไรแค่เป็นกำลังใจในการกดถูกใจแบบนี้ด้วยค่ะแบบนี้บ่มักเด้อขอให้มีความสุขในอากาศที่ร้อนชมผ้าไหมเพลินๆถ้าจะรีบ F รีบบอกเลยค่ะเดี๋ยวจะไม่ทันนะคะเพราะว่าไกด์แพทเนี่ยช่วยเหลือร้านค้าทุกร้านค้าแต่ราคาแต่ละที่แต่ละคลิปไม่เท่ากันแล้วจะเล่นโปรนะคะบางคลิปไกด์แพทไม่ได้แสวงกำไรมันจะซ่อนอะไรไว้ว่าเอ๊ะทำไมไกด์แพทขายเพราะอะไรเพราะว่าอยากให้คุณผู้ชมที่เข้ามาชมใหม่ๆได้ช้อปปิ้ง นะคะในราคาที่เหมือนมาซื้อที่สุรินทร์เพราะฉะนั้นเลือกเบอร์ที่ชอบเลือกลายที่ใช่ไกด์แพทเป็นมัคคุเทศก์อาชีพนะคะจบเศรษฐศาสตร์การเงินเรื่องการเงินไม่ต้องห่วงค่ะโอนเงินหรือว่าเก็บเงินปลายทางคุณผู้ชมเลือกได้ส่งมาแล้วทั่วไทยกว่า1ปีนะคะรับประกันได้ว่าคุณจะได้ผ้าไหมที่คุณเลือกเท่านั้นวันนี้ลาไปแล้วขอบพระคุณที่ติดตามรับชมอย่าลืมเอฟผ้าไหมนะคะผ้าไหมพื้นผ้าไหมยกดอกมีขายตลอดปีนะคะผ้าไหมสีพื้นอยู่ที่2เมตร 1,000 ผ้าไหมยกดอก2เมตรอยู่ที่ 1,400 นะคะวันนี้ลาไปแล้วมีความสุขนะคะขอให้สุขภาพแข็งแรงคุณย่าคุณยายอายุมั่นขวัญยืนมีความสุขทุกช่วงเวลาของชีวิตค่ะดูผ้าไหมเพลินๆก็ยิ้มหวานๆมีความสุขก็นอนหลับไปจะชมตอนไหนกลางคืนกลางวันได้หมดเลยมาชมย้อนหลังได้หมดเลยกำลังใจคือคอมเมนต์ด้วยค่ะว่ารับชมจากจังหวัดไหนจากประเทศอะไรไกด์แพทจะได้มีกำลังใจคลิปนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะพบกันในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ